ชุดล่างเนี่ยผมเอา คู่ละ 1,000 คู่ละ 1,000 ถ้าใดชอบทักมาได้นะครับ ครับก็สวัสดี FC ยามเช้ายามสายยามบ่ายยามเที่ยงแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มีมาลดแหลกนะครับ แจกแต่ไม่แถมเอ้ยหรือว่า แถมแต่ไม่แจกยังไงดีนะครับ <laughs> ก็เอาไงดี เดี๋ยวจะมีชุดล่างที่ว่าเดี๋ยวจะให้เป็น1แถม1ไปนะ FC วันนี้เดี๋ยวมาเปิด พระเครื่องกันดีกว่านะครับ พอดีเมื่อเช้าไปเดินที่ตลาดแถวบ้านนะครับ เป็นตลาดที่เขาเปิดมาได้พักหนึ่งแล้วนะครับ เป็นตลาด ที่ตะควนนะครับ ที่บึงนารางนะครับ นี่ก็มีได้หลวงพ่อเงินมานะครับ นี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับสามชายพิมพ์สามชาย นี่เก่าสวยอีกหนึ่งองค์นะครับ วันนี้ก็กะว่าจะไปเดินในช่วงสงกรานต์คิดว่าเขาจะ คงไม่มีแผงแล้วตอนวันนี้ไปก็ได้ของมาอยู่หลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบตรงไหนนะ FC วันนี้ มีแบบว่าลดแหลกแจกและแถมหรือเปล่า ไม่แจกแต่แถมนะครับ ลดแหลกไม่แจกแต่แถมนี่ ท่านใดดูองค์ไหนถูกใจชื่นชอบ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา เนื้อหาดีนะครับ องค์นี้ ผมเคยได้พิมพ์นี้มาแต่จะเป็นแบบเนื้อเป็นสำริดเงินนะพิมพ์นี้แบบเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองผสมแบบนี้ไม่ค่อยได้ เห็นเท่าไหร่นะครับ ช่วงหลังไม่ค่อยได้เจอ เปิด เท่าไหร่ดี เปิด 2,000 นะครับ FC ชอบต่อรองได้ ต่อมาเป็นพระปิตาองค์นี้นี่น่าจะเป็นเนื้อสำริดนะ องค์นี้เอาเปิด 1,500 พอนะครับพระปิตาเปิด 1,500 พอ ท่านใดดูแล้วชอบนะครับ เป็นเนื้อสำริด ไม่แน่ใจว่าเขาเป็น อะไรนะครับเป็นปิตาเป็นอุปคุตหรือเป็นอะไรนะแล้วแต่นะครับท่านใดจะมอง ผมดูเป็นเนื้อสำริดนะองค์นี้ก็ดูเก่าแท้เลยนะครับ ท่านใดชอบนะครับเนี่ยซื้อมาเพราะว่าเนื้อพระเขาจริงๆนะ ดูเก่าดี ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0811237716 นะครับ พอดีเขาบอกว่าขับรถผ่านมาแถวนี้พอดีเห็นมีตลาดนัดก็เลย จอดแวะวางสักแป๊บหนึ่งนะครับเขาบอกเขาเดินทางมาจาก ไหนไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเขามาแวะที่ตลาดตะควนนะครับ ที่บึงนาราง นะปู่ทวดมาเหมือนกันนะครับ จากตลาด อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเล่นเป็นอะไรนะ เพราะขอบเขาบางๆนะ แต่เก่านะองค์นี้เก่านะครับ ที่ผมส่องดูแล้วผมชอบนะผมชอบไปพวกคราบไอ้ที่ว่าเหมือนเขาหล่อแล้วมัน ติดเป็นหล่อโลหะเนี่ย ดูคลาสสิกดีนะครับปกติได้มาก็จะสวยๆคมๆเลยแต่องค์นี้ ผมชอบนะแบบมีตำหนิแบบในการหล่ออย่างเงี้ย นะ FC ดูดิ เนี่ยสวยนะครับ หลวงพ่อทวด อันนี้เหมือนเขาบอกว่าเป็นมาในบล็อกเลยนะ ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับ FC นี่พอเมื่อเช้าเดินตลาดพระเสร็จผมก็ไปทำบุญมาเนี่ยเลี้ยงไอติมที่วัดเนี่ยตั้ง1ปั่นนะ1ปั่นละ 1,500 บาทนะท่านใดจะ <laughs> อุดหนุนพระเครื่องผมก็อุดหนุนได้นะเดี๋ยวทำบุญเพิ่มเลยนะครับ โอ้ขออภัยนะพอดีกล้อง จะโฟกัสไม่ถูกนะครับ จึ๊บจึ๊บ โอ้โหดูยากเลย FC ขออภัยนะครับ วันนี้ไม่ใช้กล้องแล้วกันนะ ต่อมาเป็น เขาเรียกว่าพระสังกัจจายอะไรหลวงพ่อขอมหรืออะไรสักอย่างองค์นี้มีกิ่งนะองค์นี้ก็สวยแท้นะครับมีกิ่ง ลืมบอกนะหลวงพ่อทวดองค์เมื่อกี้เอาเปิดไว้ 1,800 แล้วกันนะครับ ส่วนองค์นี้เอาเปิด เอาเท่ากัน 1,800 บาทนะสังกัจจาย สวยแท้มีกิ่งนะครับเขาแกะมาจากหน้ารถนะเขาบอกว่าเขาไปเหมามาเจ้าของเก่าเขาแกะมาจากหน้ารถนะองค์นี้มีกิ่ง เขย่าว่าได้ยินเสียงนะครับ ดูแล้วชื่นชอบถูกใจ add ไลน์มาได้นะครับตอนต้นคลิปนะครับสแกน QR Code มาได้เลย ต่อมาเป็นอันนี้ก็ของเก่านะของเก่า เป็นพระอุปคุตนะจริงองค์นี้ก็มีมาถามกันเยอะหลากหลายท่านนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ปิด นี่วันนี้เอาเปิด 1,500 พอนะครับถ้าท่านใดดูแล้วถูกใจเปิด 1,500 ต่อรองได้ทุกองค์ ราคาเปิดไว้ให้ FC ต่อรองนะครับ ถ้าท่านบอกว่าเป็น FC มานานนี่ ต่อรองได้เลยนะใจอ่อนใจอ่อนให้แน่นอน ใจอ่อนให้แน่นอน ก็คลิปที่แล้วมีลงไปก็ยังอยู่ครบนะ FC ยังไม่มีองค์ไหนปิดเนี่ยผมก็เลยมาถ่ายย้ำอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อวันนี้จะได้ส่งของนะ <laughs> ท่านใดดูแล้วถูกใจนะไม่ว่าจะเป็นคลิปที่แล้วหรือจะเป็นคลิปนี้ก็ FC ทักมาได้เลยนะอันนี้ก็ของใหม่นะได้มาจากตลาดก็ดูเก่าลึกลับดีแล้วน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรทอง ผมรู้เป็นทองเหลืองนะ เนี่ย ข้างในก็มีจานนะผมส่องดูอะ ในนี้ไม่ค่อยเห็นอะ แป๊บนะ FC วันนี้เหมือนจะวางกล้องไว้ผิดมุม ดูเก่ามีจานนะครับ เก่าไม่ทราบที่แล้วกัน FC เอาเปิด เนี่ยยันอะ เปิดเท่าไหร่ดี FC เปิด 1,500 แล้วกันนะครับ เก่าไม่ทราบที่ ตะกรุดเหมือนเขาเก่าเลี่ยมชาวบ้านอะไรก็ไม่แน่ใจนะ ท่านใดดูแล้วถูกใจทักมาได้ ต่อมาห้วยเขนนี่อันนี้ที่เปิดไว้เท่าไหร่นะ 3,000 กว่าเนี่ย วันนี้ก็มาเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับท่านใดชอบก็ต่อรองได้นะ เปิดไว้ 3,000 กว่าๆนะครับ 3,500 หรือเปล่าคลิปที่แล้วเนี่ย ยังอยู่นะครับยังอยู่ลงไปใน Facebook ก็มี FC หลายท่านเข้ามาถามทาบทามกันอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้ปิดนะ เพราะราคาไม่โดนใจ เนี่ยเก่าสวยนะครับ เนื้อหาดีลึกลับ เดี๋ยวนี้เอาขึ้นปกเลย ถูกใจทักมาได้นะครับ ต่อมาเป็นจอบใหญ่นี้ก็ได้มาจากตลาดนะดูเป็นหล่อโบราณดีนะครับ จอบใหญ่เนื้อดำๆนะครับ นี่ข้างหลังก็ดูสวยคลาสสิกนะครับ FC สวยอีกแล้วนะครับองค์นี้ นี่มีรอยพงรอยพุนอะไรเนี่ยนะครับ ท่านใดชอบนะจอบใหญ่นะครับองค์นี้เป็นจอบใหญ่ ต่อมาเป็นนิยม วัดขวางนะครับพิมพ์นิยมวัดขวาง ท่านใดเดี๋ยวดูแล้วจะเข้าใจผิดนะท่านบางคนดูภาพไม่เป็นก็อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไม องค์นี้พิมพ์แปลกๆนะจริงๆองค์นี้เป็นพิมพ์วัดขวางนะครับ บางคนถ้าตีเป็น วัดบางคลานก็จะดูเก๊ไปเลยนะครับ เป็นวัดขวาง นะครับเดี๋ยว FC จะเข้าใจผิดนะ องค์นี้เอาเปิดเท่าไหร่ที่ผมเคยเปิดคลิปไปแล้วเอาเปิด 1,500 แล้วกัน อันนี้ก็เป็นอุปคุตนะเปิด 1,200 นะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจนะเปิด 1,200 พอ อุปคุตเก่าๆ นี่ถ้ายกคู่กันนี้ก็ ลองพูดคุยราคามาได้นะยกคู่กันได้นะ อยากจะเอาคู่เลยนะปิดคู่ไป ต่อมานี่ก็เป็นของขวัญปากน้ำนะครับโอ้องค์นี้เนื้อหาดีเปิดไว้แรงนะครับ เอาเปิดคลิปเนี้ยเปิด 2,500 แล้วกันนะครับท่านใดดูแล้วถูกใจนะเป็นพระของขวัญปากน้ำนะครับ เนื้อหาดีแล็กเดิมๆนะครับแล็กเดิม เนื้อหาดีมีมวลสารนะสภาพใช้ก็ไม่สวยหรอก นะครับแต่ว่ารู้ได้เลยว่าเป็นแล็กเดิมนะครับ รอยบินรอยแตกอะไรก็เดิมๆนะครับ เปิด 2,500 นี่อันนี้ก็เป็น กิ่งคลองตะเคียนนะ มีกิ่ง เขย่าก็จะได้ยินนะครับอุ้ย กิ่งของตะเคียน สภาพเก่าลึกลับนะท่านใดเอาองค์นี้เปิด 1,500 เปิด 1,500 ที่ FC เข้ามานี่ก็เดี๋ยวจะบอกนะว่าชุดไหนจะเป็นชุดแถมนะครับ นี่ถ้าดูไม่ทัน add ไลน์มาได้นะครับ add ไลน์มาสอบถามได้ ต่อมาพิเศษนะชุดล่างชุด4องค์นี้ก็ผมจะเอาเป็นยังไงดีเอา เนี่ยคลิปที่แล้วบอกไปองค์ละ 1,500 ยกคู่นะอันนี้ผมเอาองค์ละเอ้ยผมเอาละ1ใบเทาแล้วก็ยกคู่อ่ะชุดล่างเนี่ยผมเอา คู่ละ 1,000 คู่ละ 1,000 ถ้าใดชอบทักมาได้นะครับนี่มาองค์แรกเลย นี่องค์นิยมนะองค์นี้ก็มีเม็ดกงเม็ดกรวดนะเนื้อหาดีนะครับถ้าส่องอ่ะแต่บางท่านก็ไม่ค่อยชอบนะก็ไม่รู้นะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจแล้วแต่นะครับสไตล์ใครสไตล์ท่านนะ พระหลวงพ่อเงินนะครับ จึ๊บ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 1,000 บาทนะองค์ข้างล่างเปิดองค์ละ 1,000 เอาหยิบคู่มาได้เลย องค์นี้ก็เก่า ท่านใดถูกใจนะครับติ้งตั้งมาได้นะครับ แอดไลน์เด้งไลน์มา เอาองค์ละ 1,000 นะครับ ยกคู่ไปเลยปิดองค์ไหนแถม นี่องค์นี้ก็เมื่อวานเกือบปิดแล้วนะครับเกือบโดนปิดแล้ว ยังอยู่นะสามชาย น่าจะเป็นเจดีเหมือนกัน นะครับ ดูให้ชอบดูกันให้ถูกใจใน FC ทุกท่านนะครับ ก็ ยังไงเดินทางมาถึงคลิป ที่290กว่าแล้วนะครับนี่สีองค์นี้ก็จะไว้ๆหน่อยแล้วกันเนี่ยองค์นี้ก็เป็นนิยมเก่านะครับมีลงรักด้วยนะครับ เนี่ยพิมพ์นี้ก็ถ้าแกะรักออกนะก็พิมพ์มันจะเป็นนิยมเลยนิยมอะไรก็ไม่แน่ใจ นะครับ ขนาดนิยมเล็กนะ เก่าท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังคอยรับชมและกดติดตามกันสำหรับคลิปนี้ผมนะครับขออนุญาตจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ FC ทุกท่านคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ